สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ taiwhy ครับ ส่วนคนข้างหลังหัวใจวายครับ มาเริ่มกันต่อ เราก็จะเริ่มแบบอะไร basic basic ใช่ไหม ฟัน
ไม่รู้
basic basic คืออะไร
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้คนปกติเขาทำอะไรกันนะ เวลาเล่น Minecraft อะ
เออไม่รู้ไหมล่ะ
ยังไงเนี่ยฆ่าแกะไง
เอาวิธีมันทำไมเราเว้ย
อ๋อฆ่ามาทำเตียงไง อืม
เอาเอาเอาเป็นลมตายเลยนะ
หลมแดดหลมแดด มีการแหลกนิดหน่อยนะ ไม่นิดหน่อยเกือบตายอ่ะ
ไอ้เกียนี่เครื่องขาด
เอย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  อืมอืมอืมเมาเมาเมาจอนิดหน่อย
เนี่ย อะไรเนี่ย
อุ้ยเจอแกะแก้วอ่ะไม่ต้องฆ่าทำเตียง
มึงตีก้นมันทำไมเราเอ้ย
อัดตูดมันดีไหมล่ะ โอ้ยแหลกจังเลย มันจะมืดไม่ใช่แล้วนะฮะเราไอ้เคียนี่แม่งปรับปุ่มอยู่ ปรับโคตรนานเลยสัส เฮ้ยนี่ไงโอ้ basic basic ไงหาหมู่บ้าน villager โอ้โหจะมีให้ไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นไรอ่ะ
มันจะมีให้ไหมเลย
จะหาหมู่บ้านไม่เจอใช้แผนฉุกเฉินนะ
เอ่อดูทรงน่าจะยาวนะฮะ หาหมู่บ้านเนี่ยงั้นผมขอตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะเอ่อ เนื่องจากมันมืดนะ เราก็ใช้แผน B <laughs> วางต้นไม้ เออ ผมก็ตายไปรอบนึงนะโคตรโหดร้ายเลย headshot เลยกลางกระบาลนะ ว้าวกำลังเช้า
เออเพื่อนมาที่แสนดี
โอ้ยโดนปีเตอร์กัด เออกูจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนนะเฮีย
ไอ้เกียนี่โง่
เนื่องจากใกล้ตายนะ <laughs> ข้าเกลียดท่าน
เรื่องความใส่ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วเนี่ย เฮ้ยโง่ โง่ชิบหายเลย โอ้
ความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย อยู่บนนี้แหละ
โหมันเช้าแล้วไปหาหมู่บ้านหมู เอ็ม พี ซี ต่อไปแล้ว
หิว
เรื่องของมึง
รู้อย่างเงี้ย บันไดไว้อย่างนี้แหละเกิดเกิดใหม่มาแล้วลืมวางเตียง
เฮ้ยอันนี้ไหม เนี่ย น้ำเต็มเลยอ่ะ ล่องเรือดีกว่าปะ
เดี๋ยว เผื่อเราไม่แบบเรากลับมาแล้วแบบเตียงเราหายมา นี่ว่าเอาจุดพักไป
ฉันจุดพัก <laughs> บ้านต้นไม้ อ๋ออ๋อมันเช้าแล้วดิ มันเช้าแล้วเฮ้ยน้องใจเย็น
มันดูไอ้อันนี้มันดูอันนี้มันดู
อ๋อเออเออผมเล่นโหมด hard นะครับ ลืมบอก
ไม่มีไม่มีอะไรทำอะไรทั้งนั้นอะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไปต่อดีกว่า เฮ้ยมันมันไอ้มันเฮ้ยทะเลนี่หว่าริมหาดมันมันริมเลนี่หว่า เฮ้ยก็นึกว่าจะเป็นเกาะเล็กๆน่าจะใหญ่อยู่นะ
ไม่มีแรงวิ่งแล้วกินข้าวก่อน
วัวเต็มเลย อ๋อวัวเต็มเลยเห็นอยู่สองตัวบอกวัวเต็มเลย what the fuck <laughs> โอ้ยกูต้องว่ายน้ำไปไอ้เหี้ย กูตายแน่เลย
มามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
แล้วตอนนี้ผมก็ได้เจอหมู่บ้านแล้วนะครับ ซึ่งผมเกือบตายนะฮะ โอ้ย ผมได้หาแทบตายนะครับ หาคนเดียวด้วย
ตายไปแล้ว
โอ้ยจะตาย save save ออกไป save ก่อนเลย โอ้เช้ามันแสนสดใส
สำหรับเช้าที่แสนสดใสด้วยอะไร
การดูปากกับสุภาพบุรุษ ถ้ากล้องมอมอขออภัยด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมกาก
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรเขียวๆว่ายน้ำเล่นเลย
ฮะ
เฮ้ยเจอแล้วมันทำอะไรวะ เฮ้ยทำเลก็สวยนะเนี่ย
นั่นแหละ
มันบ้านเคียงเลอะ โอ้ สวยสวย โอ้ไอ้เขียวข้างๆนั้นไม่สวยไม่สวย อย่ามาเลย <laughs> กูจะตายดิ
มาดื้อเสียบเสียบ
เอ้ย หาไม้ไม่เจอ นี่แล้วกัน ขอสักบล็อกนึง อะไรกี่หอหิวหิวหิว
ยังไปมุมไป
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะอันเนี้ย อันนี้แปลกๆนะไม่เอาดิ จะตายเฮ้ย โอ้แม่งเอ้ยแม่งหลอยจังหวะตอนที่กูกำลังคาบของไอ้เหี้ย แม่งเดินมาหากูจะน่ากลัวเลยสัส ป้า มากูมากูจะตาย
เดินมา
อย่าเพิ่งมาเลยกำลังคาบของกินอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอยู่ไกล อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ อุ้ยตกใจหมดเลย โอ้หมู่บ้าน
โอ้ ต้อนรับเต็มเลยอะ
โอ้ของกินเต็มๆเลยอ่ะ
เออโห สะดุ้งเลย เอาจิ๋วมันยังไงเนี่ยโอ้
อ้าว โดนซอมบี้ตีตาย
ไอจิ๋วยังไงไม่รู้ เริ่มต้นหนึ่งใหม่หมดเลย
สุดยอดไปเลยนะครับ
เมื่อกี้ได้เสียงตอนตายได้เสียงกากาด้วย มันน่าจะไปหมดแล้วอ่ะ
มาได้เวลา อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ทำไมเพิ่งเคยเห็นวะมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นต้องว่าอย่างเงี้ย เฮ้ย
ไปทางผีเสื้อ
โอ้ยมัน ได้กี่ก้อนวะมันคิดว่าได้กี่ก้อนตอนนี้
สภาพนี้แล้ว โดนน้ำก็โดนน้ำก็เป็นสนิมลง
นี่เสาอะไรอีกเนี่ย แสดงว่าบ้านนี้มีของดีใช่ไหม ไม่มีที่เหี้ยร้อย ในเวลาก่อสร้าง โอ้โอ้โอ้อะไร เอ้า กาปิดอัน โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ จุดมุ่งหมายของเราคืออะไรดีวะ
อืม
คนอื่นเขาน่าแบบ Ender Dragon ใช่ไหม เราอะไรดี
จนกว่าจะเบื่อ
ฉันอาจจะเบื่อ สุดยอดไปเลย จนกว่าจะเบื่อ ก็น่าจะไม่นานแล้ว น่าจะเบื่อแล้ว
สามวิเบื่อเลย
จบ part แรกอะ แล้วก็จะมี part สองอีกต่อไปเลย มีแค่ part เดียว อยู่สักห้าวันดีไหม กี่วันดีวะ อ้าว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  อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ เชี่ย มันเด้งดึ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 งไม่หยุดเลย
เมาสุด
สะดีดสะดิ้งสะดีดสะดิ้ง มันต้องตีให้ตายสะดีดสะดิ้ง ไอ้ป้านไอ้ป้าน มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
หาดิ
ไอ้สัส มานี่ก่อน มานี่ก่อน อยู่ไหนวะ
ไหนไหน
อยู่ตรงไอ้ iron golem น่ะ มึงรู้ใช่ไหมว่ากูจะทำอะไร
เอาไปดี
บ๊ายบายครับ ผมขี้เกียจเล่นแล้ว จุ๊บจุ๊บ